สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะล้อ Majorette ทุกคน ล้อ Majorette มีจำหน่ายอยู่เซเว่นล้อละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ข้างในล้อมันจะเป็นรถเหล็กรถโมเดล เอาไว้ให้เราสะสมใครชอบเก็บสะสมรถเหล็ก มาลุ้นแกะล้อ Majorette นี่สนุกดีเหมือนกันวันนี้พี่กิตได้มาเป็นล้อรหัสใหม่ด้วยทุกคนนี่รหัสใหม่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหจะดูยากนิดนึงนะ บี เค ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ โอ้โหรหัสใหม่เขาบอกมีคันเด็ดนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในคันแรกเราก็มากรีดพลาสติกก่อนนะทุกคนนะอ่านี่กรีดพลาสติกออกแบบนี้โอ้โห นะแล้วก็เรามาสับตัวล็อกตรงนี้ทุกคนเอ้ยนะอ่าฮ่าทีนี้มาลุ้นกันจะได้คันไหนมีคันเด็ดหรือเปล่าโอ้ยอ่ะ อุ้ยอะไรอุ้ยออกเขียวๆเหลืองๆอะไรทุกคนอุ้ยอะไรเนี่ยเปิดดูเลยแล้วกันฟึบ โอ้ยคันเด็ดสุดยอดทุกคนโอ้ย Lamborghini Urus คันสีออกเขียวๆเหลืองๆเบอร์ยี่สิบห้าตัวนี้เป็น chase car ของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยรถล้อยางครับทุกคนโอ้ยยังแจ่มยังแจ่มโคตรแจ่มเลยทีเดียวโอ้ยนี่นี่นะใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอก Lamborghini Urus แม่ นี่ดูกระจังหน้านี่นะคันออกสีเขียวๆเหลืองๆทั้งคันนะมีลายบนฝากระโปรงด้วยนะไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกโลโก้ของ Lamborghini นะนี่ด้านข้างมีเบอร์ยี่สิบห้าชัดเจนเลยเป็น chase car ของปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะล้อนี่เป็นล้อยางด้วยนะขอบออกสีนีออนเหลืองๆเขียวๆซะด้วยโอ้ยเปิดประตูได้ทุกคนนี้นะเปิดประตูได้อู้ยังแจ่มยังแจ่มรายละเอียดภายในพวงมาลัยซ้ายนะโคตรแจ่มเลยนะนี่ด้านท้ายก็มีไฟท้ายโลโก้ของ Lamborghini อุ้ยได้ chase car ซะด้วยรอบนี้อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูซะหน่อยทุกคน อุ้ยล้อยางก็ยังวิ่งคล่องนะทุกคนหาได้ในล้อมาเจเลยครับทุกคน chase car ของปี สองพันยี่สิบห้า โคตรแจ่มจริงๆ แกะล้อมาเลยวันนี้ได้เป็น chase car ของปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้โคตรแจ่มเลย Lamborghini Urus สีเขียวเขียวเหลืองเหลืองล้อยางเบอร์ยี่สิบห้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ